ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yoyofellini ครับ
โอ้ว้าว
อุ้ยสวยเนาะ
อ่า
ทำไมไม่หันไปถ่ายเรา ไปทางไหนตรงไปหรอ
คิดว่า
อ๋อนี่ไง
โอ้เป็นของวัดนี้นะ
วัดบางปู ตอนนี้เรามาที่ถ้ำ Phra Nakhon กันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวกำลังจะไปขึ้นเรือนะครับ อันนี้ก็ เป็นตั๋วเรือนะฮะ เป็นเรือเบอร์ 12 เรือเบอร์ 12 น่าจะเป็นคันนั้นแน่เลย นี่เรือเรามาแล้วนะครับ อุ้ย ก็คือมีแค่เราคนเดียวนะครับที่ไป อันนี้ก็จะเป็นโคลนหมดเลยครับเพื่อนๆ คนเดียวเองเหรอฮะ
อ่า มาคนเดียวก็ไปคนเดียว
เรือคันนี้ก็มีแค่ผมคนเดียวนะครับมีลูกเรืออยู่คนเดียวนะ ถึงแล้วนะครับตอนนี้ก็ กำลังจะไปวัด ถ้ำ Phra Nakhon
ตีแล้วได้แค่นี้แหละ
<laughs> ตอนนี้กำลังเดินไปนะครับ โอ้โห <laughs> คันนี้นะฮะเบอร์12 ตอนนี้ Yoyofellini อยู่ที่ หาดบริเวณที่จะไปถ้ำ เขาพระนครแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินขึ้นไปดูข้างบนนะครับว่าด้านบนน่ะ จะสวยขนาดไหนนะครับ ใครที่เคยมาที่นี่อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างมาเลยนะครับ บอกกล่าวเล่าฟังกันให้นิดนึงนะครับ ใครเคยมากี่ครั้งแล้ว คอมเมนต์บอก Yoyofellini ได้เลยนะครับ ตอนนี้ Yoyofellini ก็มาคนเดียวฮะ พอดี คุณท่านมาไม่ได้นะครับ เพราะว่าต้องนั่งเรือแล้วก็ต้องเดิน ซึ่งจะต้องใช้พละกำลัง ค่อนข้างมากนะครับ เพราะฉะนั้น คุณท่านก็เลยมาไม่ได้นะครับ นี่ก็จะเป็น Yoyofellini คนเดียวนะครับที่มา สวยไหมครับเพื่อนๆ สวยมากๆเลยนะครับ เหมือนเห็นอะไร ขอดูหน่อย โอ้โห เปลือกหอยเต็มไปหมดเลยนะครับ เอ้ย โอเค เดี๋ยวเราจะไปที่เข้าถ้ำพระนะ เข้า เขา <laughs> ถ้ำพระยานครนะครับ เดี๋ยวขอสวมรองเท้าก่อน โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็คือล้างเท้าใส่รองเท้าแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวกำลังจะเดินขึ้นเขานะครับ สำหรับต้นไม้ที่นี่ก็คือใหญ่ ต้นสนใหญ่มากครับ ต้นสนใหญ่มากนะครับ
Там он был открыто, ничем не загорожено.
เดี๋ยวแวะดูบ่อน้ำก่อนนะครับ บ่อพญานครนะครับ คือตอนนี้ Yoyofellini ก็คือมาคนเดียวเลยนะครับ ก็ ใช้เดียวนะครับผจญภัยคนเดียว <laughs> เรากำลังเดินเข้าไปข้าง เดี๋ยวขออนุญาตไหว้ที่ศาลนะครับ ให้ท่านปกปักรักษาก่อนนะครับ บรรยากาศที่นี่ค่อนข้างเงียบนะครับเพื่อนๆ วันนี้วันจันทร์ก็เลยคน ที่มาใช้บริการค่อนข้างน้อยนะครับ เสียงแมลงค่อนข้างเยอะนะครับผม โอ้ ประมาณ 430 เมตรนะครับ แนะนำ ให้วอร์มร่างกายให้ดีก่อนนะครับ
Un tiers de chemin. Ah bon?
อันนี้น่าจะครึ่งทางแล้วครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิดีโอนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Yoyofellini ด้วยนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์ติชมเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ